สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Storyteller กันนะครับ Storyteller หนังสือเกี่ยวกับการสร้างสรรค์เรื่องราว โดย Annapurna Interactive นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะ อ่า ก็เดี๋ยวมาเริ่มเรื่องกันดีกว่า บทนำ ในตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้มีมงกุฎอันหนึ่ง ซึ่งจะมอบให้แก่นักเล่าเรื่องที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักร ทุกหน้ากระดาษนั้นว่างเปล่า มีเพียงชื่อเรื่อง คุณมีหน้าที่ที่จะต้องเติมเต็มหน้ากระดาษเหล่านี้ ด้วยเรื่องราวที่แสนจับใจ เติมเต็มหนังสือเล่มนี้ให้สมบูรณ์และพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรกับตำแหน่งนักเล่าเรื่องนะครับผม ชีวิตและความตายบทที่หนึ่ง นะก็กดตรงนี้เนาะ รักใจสลายหลังความตายปาฏิหาริย์มา สร้างเรื่องราวจากชื่อเรื่องนี้นะครับ อดัมเริ่มต้นอย่างเดียวดาย พบรักและตายอย่างมีความสุข อดัมเริ่มต้นอย่างเดียวดายใช่ไหม พบรัก และตายอย่างมีความสุขนะอันนี้ก็เรียบร้อย กดอันนี้คืออะไร อ๋อ แสดงว่าได้หนึ่งแล้วนะครับ ผ่านแล้วแค่นี้เหรอ โอเค อีฟตายอย่างใจสลายนะครับ แปลว่าอดัม เดี๋ยวก่อนนะ อ่า อดัมต้องตายใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ อ่า ต้องรักกันก่อน อืม แล้วก็ อดัมตาย แล้วก็อีฟก็ตาย อืม เรียกว่าอีฟตายอย่างใจสลายนั่นเอง เห็นวิญญาณคนรักนะครับผม ก็ต้องรักกัน อ้าว ลืม รักกันก่อนใช่ไหม แล้วก็ อ่า ใครเห็นดีอะ อย่างนี้เหรอ เออ ก็ได้นะ หรือจะสลับตายกันได้ไหม อยากรู้ ได้เหมือนกันนะครับผม เห็นวิญญาณคนรักใครตายก็ได้นะ หัวใจสลายแต่ลงท้ายอย่างมีความสุขนะครับ รัก ตาย อ่ะ ฟื้นใช่ไหม แล้วก็ รักกันนะครับผม โอเค อันนี้คือเรียบร้อยถูกไหม นี่ เคลียร์ได้แล้วนะครับ ชีวิตและความตายบทที่หนึ่งนะครับ อันนี้อะไร สี่ทับหกสิบ แสดงว่ามีเรื่องราวทั้งหมด สิบห้า บทปะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า บทหนึ่ง หัวใจแตกสลายบทที่สองครับ ฟื้นคืน หัวใจสลายได้รับการเยียวยา อ่า หัวใจสลายได้รับการเยียวยา มีการแต่งงานด้วย อืม แล้วก็ ใครตายดีอ่ะ นี่ตายก็ได้ แล้วก็แต่งงานใหม่ แค่นี้เหรอ โดยไม่มีใครตายด้วยนะ เดี๋ยวนะมันมีเงื่อนไขพิเศษตรงนี้แสดงว่า เอาใหม่ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ใจสลายยังไง นี่เหรอ ใจสลาย แล้วก็เยียวยา อืม โอเค พอเข้าใจได้อยู่ครับ ถูกคู่สมรสตัวเองปฏิเสธ อืม คู่สมรสตัวเองปฏิเสธ สมมติรักกันแบบนี้ แล้วก็ ความจำเสื่อม เพราะความจำเสื่อมก็เลยไปแต่งงานใหม่ อย่างนี้ป่ะ แล้วก็ อ่า ถูกต้อง ก็คือต้องความจำเสื่อมก่อนเนาะ พอเข้าใจได้อยู่ ทุกคนปฏิเสธเอ็ดการ์นะครับ อืม ทุกคนปฏิเสธเอ็ดการ์ อ่า รักกันก่อน แล้วก็ อันนี้ก็จะปฏิเสธคนนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะปฏิเสธคนนี้ เพราะตรงนี้ว่ารักกันและเกลียดทั้งคู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ ให้ใครตายดี ให้ คนนี้ตาย แล้วก็สองคนนี้ก็มารักกัน แล้วก็ อ่ะ โอเค ปฏิเสธเอ็ดการ์แล้ว อืม ไม่ได้ยากมากครับตรงนี้ ทำไมยังไม่จบ มันมีหลายด้าน อ่า เรื่องราวไม่จำเป็นต้องใช้กรอบทั้งหมด คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่พบความสบายใจ คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างนี้เหรอ หรือว่า แลกคู่กันตายปะ เกี่ยวไหม ทดสอบดู เออ ใช่ มาสายวายเลยทีเดียวนะครับ โอเค เรียกว่าเคลียร์แล้วนะ บทที่สองมีมินิเกมย่อยด้วยนะครับ ว่าต้องทำให้ได้ด้วย บทที่สาม พูด ผีปีศาจ นะครับ เปิดเผยมา ไปดูกันดีกว่า เอ็ดการ์ทำตัวเองประหลาดใจ เอ่อ เอ็ดการ์ทำตัวเองประหลาดใจ คืออะไรวะ อย่างนี้เหรอ หรือตายก่อน ไม่ใช่ เอ่อ เอ็ดการ์ต้องตาย แล้วก็ เป็นผี อย่างนี้ป่ะ อ่า ใช่ คือประหลาดงงตัวเองว่าฉันตายแล้วเหรอ อะไรอย่างนี้เนาะ คู่สมรสที่หัวใจสลายกลับมาพบกัน คู่สมรสที่หัวใจสลาย ต้องอย่างนี้ แล้วก็ ต้องมีคนหนึ่งตาย อ่ะ แล้วก็ ตายด้วย ไม่ต้องชุบชีวิตก่อน อืมไม่ดิต้องตายก่อนถูกละเดี๋ยวก่อนนะตายก่อน ตาย แล้วก็ชุบชีวิต ชุบชีวิตใครชุบชีวิตคนนี้ แล้วก็ แล้วก็ชุบชีวิตคนนี้ อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ อ่าต้องหัวใจสลายทั้งคู่เดี๋ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยว อืม ต้องให้คนนี้ตายก่อนไม่ใช่เหรอแล้วก็ฟื้น แล้วก็ใจสลายแต่มันชุบชีวิตไม่ทันเดี๋ยวก่อนนะ อ่า ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้คู่สมรสเนี้ยใจสลายแล้ว คู่สมรสที่หัวใจสลายคือตัวนี้สลายแค่คนเดียว เสร็จปุ๊บเนี่ย ต้องให้ผู้ต้องให้ผู้หญิงตายเสร็จใช่ไหมแล้วก็ผู้ชายต้องตายก่อน แล้วผู้หญิงก็ฟื้น เดี๋ยวนะ อืมอันนี้มันรักกันได้ด้วยเหรอ เออ หรือว่าเริ่มต้นมาอกหักได้เลยไหมไม่มีได้ไหมก็ไม่รู้จักกันอีก ยังก็ต้องรักกันก่อนครับ รักกันเสร็จปุ๊บ นะครับแล้วก็ผู้หญิงเสียตายใช่ไหมนะเลนอร่าเสียชีวิต ตรงนี้เสร็จอ่า เสียชีวิตเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่ อืม ใจสลายใจสลาย หรือว่าชุบชีวิตก่อน แต่ว่าผู้ชายเนี่ยก็คือตายแล้ว อ่าใจสลายแล้วก็ชุบชีวิตอีกทีนึง ใช่ แต่เหมือนเหมือนมีคำว่าชีวิตหลังความตายด้วยนะ ถ้าใจสลายหลังมาคบกันด้วยชีวิตหลังความตายเนี่ย เอาอันเนี้ยต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็ตายอีกรอบหนึ่ง <laughs> เออต้องตายสองรอบเลย เออโอเคโอเคพอรับได้อยู่ทุกคนใจสลาย อืม ต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้ใจสลายคนหนึ่งแล้วนะครับเขาไม่รักใช่ไหม แล้วก็จากนั้นเนี่ยคนเนี้ยก็ตาย ใจสลายเสร็จปุ๊บ แล้วก็รักกัน แล้วก็ตาผู้ชายคนนี้ตาย ใจสลายครบยัง อ๋อยังไม่ครบเดี๋ยวก่อนนะ ผู้ชายคนนี้คนนี้ตาย อืมเดี๋ยวก่อนนะมันต้องใครตายเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวนะ มันต้องใครตายนะ มันจะต้องเป็นเดี๋ยวก่อนนะคนแรกรักกันเสร็จปุ๊บไอเนี่ยใจสลาย ผู้ชายคนนี้ตายผู้หญิงก็เลยใจสลายไม่ได้มันจะรักกันไม่ได้อ่า มันจะต้อง มันจะต้องใจสลายแล้วใช่ไหมแล้วมันต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้ชายตายก่อนอ่าผู้ชายฟื้น นะครับแต่ผู้หญิงตาย อ่ะไม่ต้องครบก็ได้เห็นไหมใจสลายแค่นั้นก็พอละ สุนัขแก่แสนเศร้าตายอย่างมีความสุข สุนัขแก่แสนเศร้า สุนัขแก่แสนเศร้าก็ต้องอ่าต้องแก่ก่อนใช่ไหม อันนี้เอาลงได้ไหมไม่ได้สุนัขแก่ครับคนนี้ สุนัขแก่แสนเศร้านะครับแล้วก็ชุบชีวิต แล้วก็ได้เจอ แล้วก็สุนัขตาย อ่าโอเค บทที่สามไม่ยากเท่าไหร่ฮะบทนี้ พอมั่วได้ครับคราวนี้บทที่สี่แล้ว ตอนนี้ได้กี่ดาวแล้ว โอ้โหเพิ่งจะสิบสองแปลว่ายากอยู่ครับเกมนี้แปลว่านี่ด่านแรกๆนะเนี่ยแสดงว่าด่านหลังๆเริ่มยากแล้วครับยาพิษมา ห้องใต้ดิน เลนอร่าดื่มยาพิษ อ่าเลนอร่าดื่มยาพิษ รักกัน โดนปฏิเสธไม่ได้ มันจะไม่ครบสามฉากสิ เลนอร่าดื่มยาพิษ เดี๋ยวนะ ทำไมมีแค่สามอันเองล่ะเลนอร่าจะดื่มได้ยังไง มันต้องมาหักอกก่อนป่ะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันต้องแค้น อ้าว อ๋อก็ต้องเป็นอย่างนี้ เออ อืมโอเค ยาพิษสองต่อ ยาพิษสองต่อคืออะไรเนี่ยรักกันเสร็จปุ๊บ ผู้ชายตาย แล้วเลนอร่าก็เลยดื่มยาพิษ ผู้ชายฟื้น ผู้ชายเสียใจ ดื่มยาพิษอีกทีนึง อะไรกันครับเนี่ย ใครบางคนดื่มยาพิษสองครั้ง <laughs> ตื่นแล้วก็ยังตายแล้วเพื่อ อิโซเบลถูกสามีหลอกหลอน อืม เสร็จปุ๊บแล้วก็มาดื่มไวน์ แล้วก็ต่อสู้ทะเลาะกัน เสร็จปุ๊บ สามีไม่กิน หรือว่า อิโซเบลก็เลยแค้น แล้วก็สามีก็เลยโดนดื่มยาพิษตาย แล้ว แล้วก็ อิซาเบลก็จะเจอผี ใช่เลย ขนลุกเลยเนี่ย <sighs> อิซาเบลก่ออาชญากรรม อืม อิซาเบลเธอเป็นคนร้ายสินะ จะต้องมีการก่ออาชญากรรมโดยการรักกันเสร็จปุ๊บ โดนปฏิเสธไม่รักนะครับ ก็เลยจัดการซะ แต่ทุกคนต่างพบจุดจบของตัวเอง เฮ้ย มีเรื่อง story ต่ออีก อืมฮึอืม อืม โอเค ก็คือรู้สึกผิดก็เลยฆ่าตัวตายซะ อืม โห ยากเหมือนกันนะเนี่ย หลังๆเนี่ย เริ่ม เริ่มยากแล้ว บทที่ห้าครับ โฉมงาม คู่แข่งมา แม่มดกลายเป็นคนโปรดของกระจกวิเศษนะครับ แม่มด แม่มด ตอนแรกต้องไม่เป็นคนโปรดก่อน นะ จากนั้นก็เลยไปที่ป่า นะ แล้วก็ แม่มดปรุงยา แล้วก็ อ่า แล้วก็ ปรุงยาให้สวย ก็พอได้ แต่มันแปลกๆอยู่นะ เออ แต่ก็พอ แม้พอเข้าใจได้อยู่ครับ คำสาปถูกถอนแล้วนะครับ เจ้าหญิงโดนอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ ต้องเป็นอะไรก่อนนะ สลับกัน อืม ไม่ใช่ คำสาปจะถูกถอนได้ยังไงเดี๋ยวก่อนนะ ป่าเนี่ย มีแม่มด หรือจุมพิษ อ่า ก็คือจะจูบไม่ยอมไม่พอใจ แม่มดก็เลยโกรธ นี่เดินสาบ กบก็เลยเจอกับเจ้าอ่ากบก็เลยเจอกับเจ้าหญิง อ่าโอเค ที่โดนสาปคือเจ้าชายนั่นเองครับ ตอนแรกเข้าใจว่าโดนสาปคือเจ้าคือ คือสโนไวท์ใช่ป่ะชื่ออะไรนะอืมสโนวี่ไม่ใช่สโนไวท์ จุ่มพิษและคำสาปโอเค รักเสร็จปุ๊บ ก็เลยไปทำยาเสน่ห์ใช่ไหม อืม อืม โกรธอยู่ ก็จูบไม่ได้ก็ต้องเป็นอ่ะจุ่มพิษไม่ได้นี่ อ่าพอสาบเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะเกือบมาแล้วแล้วก็สาบเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เลยสวยพอจูบเสร็จปุ๊บก็เลยด่าเกินแล้วก็ <laughs> อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใช่ไหมครับเพราะว่าอันเนี้ย ก็เลยได้รู้ความจริงโกรธ ไอคนที่ดูที่หน้าตาน่ะสมควรโดนกำจัดซะ ไทนี่ถูกจุมพิษ เอ้า เอ้า โกรธเสร็จปุ๊บ แม่มดก็เลยสาปซะ หรือจะเป็นอย่างนี้ อือหือ ไทนี่ถูกจุมพิษเหรอ อ้าว ไทนี่ไม่ถูกจุมพิษเหรอ ไม่อยากจุมพิษด้วยด้วยสโนวี่นี่ก็เป็น คนเลือกผู้ชายเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนะ อืมไทนี่ไม่ถูกจุมพิษอ่ะ หรือให้เจ้าชายมา ไม่รู้ เดี๋ยวนะไทนี่จะถูกจุมพิษได้ไงวะ อืม เดี๋ยวนะ ไทนี่จะจูบจุมพิษได้ไงวะ ไทนี่จะจูบจุมพิษได้ยังไง เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ต้องสาบแล้วก็ไปหาเจ้าชาย แต่ไทนี่มาช่วยแทน นี่ไง อันนี้ไม่เกี่ยว เออ คือยังไงก็ต้องยอม แต่เจ้าชายไม่จูบด้วย ถ้าเจ้าชายจูบด้วยอ่ะ มันก็จะไม่หายคำสาป แต่ต้องเป็นอันนี้ อืม ถึงจะถูกต้อง อ้าว เดี๋ยวนะ เจ้าชายช่วยชีวิตไทนี่ เดี๋ยวนะ โอ้เงื่อนไขโคตรยากเลย เดี๋ยวขอคิดก่อน เด็กสาวอกตัญญู ก็คือเด็กสาวอกตัญญูจะกลายเป็นแบบนี้แทน เด็กสาวอกตัญญู เอ๊ะ ไม่ถูกเหรอ ก็ อืม เดี๋ยวนะ ถูกผิดตรงไหนวะ ไทนี่ถูกจุมพิษแล้ว แต่เด็กสาวอกตัญญู เด็กสาวเนี่ยโดนสาป แต่หักหลัง หักหลังก็คือไปรักกับเจ้าชายอยู่ดีอย่างนี้ป่ะ เดี๋ยวขั้นตอนมันเกินมาขั้นตอนหนึ่ง อันนี้ไม่ใส่ละก็ไม่ใช่ เด็กสาวอกตัญญูแล้วก็มีเจ้าชายชื่อไทนี่ด้วยนะ เอ๋ ตรงนี้มันยากแฮะ อืม อืม ถ้าเริ่มต้นให้เขาจูบกันปุ๊บ แล้วก็เจ้าชายช่วยชื่อไทนี่เหรอ แต่ถ้าเกิดมาขอร้องเจ้าชายดีๆอาจจะช่วยก็ได้นะ ไม่ยอม อืม อันนี้ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก แบ็กกลับก่อน อันนี้ story อันสุดท้ายเนี่ย เอ๊ะ ชื่อตอนภาพลวงตาเหรอ อ้าว ทำไมชื่อตอนไม่ตรงกัน นี่ดูถูก อ๋อ โอ้ยนี่ไทนี่ถูกจุมพิษนี่ยากนะเนี่ย ไทนี่จะถูกจุมพิษได้ยังไง ไทนี่จะถูกจุมพิษได้ก็มีกรณีเดียวคือแม่มดสาบเลย แต่แม่มดสาบไม่ได้ ถ้าไม่จูบกันก่อน อ่า คือแม่มดไม่เห็นด้วย แม่มดก็เลยสาบซะ อืม สาบหมดเลย แล้วก็เอา อ้าว หรือว่าจะเอางี้ อ๋อ อ่ะ เกือบถูกหมดแล้ว เดี๋ยวนะ ก็คือจูบผิดคน เข้าใจผิด ว่าเป็นเจ้าหญิง ถ้าเป็นอย่างนี้ อันนี้ถูกแต่ไม่ถูกเด็กสาวอกตัญญูคือยังไงวะ อย่างนี้เหรอ อืม ตอนนี้ปัญหาคือเด็กสาวจะอกตัญญูยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะ คำว่าอกตัญญูแสดงว่าต้องทำอะไรสักอย่างที่มันมีปัญหา หรือว่า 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 ไม่น่าจะใช่นะ ก็ ก็จูบปกติมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ต้องได้สามเงื่อนไขเลยเหรอ อืม ถ้าสามเงื่อนไขเลย ตอนจุมพิษก็ต้องเป็นแบบนี้ อืม มันยากตรงที่ว่าทำยังไงให้ ให้เด็กสาวตรงนี้อกตัญญูเนี่ยแหละ ตอนนี้ยากอยู่ เดี๋ยวเขาต้องคิดก่อนว่าทำยังไง อืม มันมีวิธีไหม หรือไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่ามันแยกเคสได้ ก็คือไม่จำเป็นต้องทำอันนี้ แต่ทำอันซ้ายได้แทน เดี๋ยวก่อนนะ เด็กสาวอกตัญญู คำว่าอกตัญญูแปลว่าไม่รู้คุณคน ถ้าไม่รู้คุณคนเนี่ยมันต้องหักหลัง อ๋อ หรือว่าอย่างนี้ว่ะ พอสาปเจ้าชายเป็นกบปุ๊บ จับนี่ด้วยนะครับ แล้วก็ อ่ะ เกือบได้แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เอาออก อืม ไม่ใช่ เกือบเกือบ อันนี้ไม่ต้องใส่ได้ไหม ถ้าไม่ใส่มันก็ไม่มารักเนี่ย คือกำลังจะคิดว่าจะให้เจ้าชายโดนสาปก่อน อืม เจ้าชาย เจ้าชาย อกตัญญู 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 อืม เดี๋ยวต้องคิดสักพักหนึ่งฮะ ยังคิดปริศนานี้ไม่ออกฮะ โอ้นี่คืออันนี้แค่ยี่สิบเก้านี่ก็แย่แล้วเนี่ย เราคิดไม่ออกแล้วเนี่ย อืม ติดปัญหาตรงอกตัญญูเนี่ยแหละ แล้วก็เจ้าชายชื่อไทนี่ด้วยนะ คืออกตัญญูยังไงให้ช่วยชีวิตไทนี่ได้ด้วย มันไม่รู้ว่าต้องครบสามเงื่อนไขหรือเปล่า อันเนี้ยยากแล้ว แค่บทที่ห้านี่เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันยากแล้วเนี่ย ไอตัวเงื่อนไขพิเศษเนี่ยที่มันยาก เราสามารถที่จะไขปริศนาได้ไหมนะ อืม ตรงนี้มันมาถูกทางแล้วอะว่าเจ้าชายช่วยชีวิตไทนี่ได้แล้ว ไทนี่ก็ถูกจุมพิษด้วย และเด็กสาวจะอกตัญญูยังไง ก็ได้อย่างนี้คืออย่างนี้ ก็ไม่ใช่ อืม คิดแป๊บครับ หลังจากคิดอยู่นานก็ ก็พอนึกภาพออกว่า โอเค มันน่าจะเป็นแบบนี้ อืม คือน่าจะอีกเคสหนึ่งนะ อันนี้ก็คือ อันเนี้ยต้องเป็นโดนสาป แล้วก็ แล้วก็ไทนี่ไปเจอสโนไวท์ ก็เลยจูบกัน เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไม่รักนะครับ โอเค มันจะแยกเป็นสองเคสก็คืออันเนี้ยไม่เหมือนกัน คือไม่ได้ว่าเกิดสองอันพร้อมกัน พวกผมอะคิดมากว่ามันจะเกิดสองอันพร้อมกันได้หรือเปล่า ก็คือไม่ใช่ ก็คือมันคนละเคสกันนั่นเอง ก็ว่าอยู่มันทำได้ด้วยกันได้จริงเหรอ มันไม่น่าเป็นไปได้นะ นะ โอเคครับ ก็หนึ่งในสามแล้ว เดี๋ยวจบ part วันนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ถัดไปกันดีกว่าว่าคฤหาสน์บทที่หกจะเป็นยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ